ค่ะวันนี้ถอนหอมแดง เจอฝนบ่อยกลัวมันเน่าต้องรีบถอน วันนี้ก็วันที่สามแล้วเนาะ ที่สามเดือนห้าแล้ว เดี๋ยวเอาผ้าดำออกก่อน พลาสติกดำออกก่อน หัวขนาดนี้ รากยาวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวคุณให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเก็บทีหลังเนาะ โอ้ กลัวสับ สับหัวแล้วเป็นเรื่อง มันจะโตเนี่ย เดี๋ยวตัดรากออกให้ดู อันนี้โอเคใช้ได้ เดี๋ยวจะผึ่งลมผึ่งแดดประมาณสัก เดี๋ยวจะลองลงประมาณสักเดือนอะไร เดือนอะไรดีเนาะ เดือนเจ็ดเดือนแปดดูเนาะ ทิ้งไว้ประมาณสักใกล้ๆเดือนเนาะ สักสองสามอาทิตย์ก่อน อันนี้ค่อนข้างจะโอเคเลย ถ้าไม่รีบเก็บเนี่ยเน่าแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเอาไปที่กล้อง อันนี้ค่อนค่อนข้างดีหน่อยนะ โอเคใช้ได้เลย เดี๋ยวต้องตัดให้เสร็จ ดินเยอะนิดนึง หอมแดงเนี่ย บางคนเนาะ ถ้าซื้อในร้านน่ะ ซื้อร้านค้ามาน่ะ กินไม่หมด เอาไว้ในตู้เย็นน่ะ ไม่ได้นะ มันจะงอกทันทีเลย ต้องเอาไว้ที่แบบอากาศถ่ายเทสะดวกดีที่สุด เอาไว้ในตู้เย็นมันชื้น มันก็จะงอกเลยแหละ ประเภทหอมกระเทียมเนาะ ความจริงดึงดึงออกตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันดึงออกมาแล้วมัน ต้องดึงทีละเส้น ต้องใช้กรรไกรตัดดีกว่ามันจะ ง่ายดี อันนี้จะค่อนข้างจะดีหน่อย ดินแถว ที่นี่มันไม่ค่อยดี มันแน่น เจอฝน สู้ดินแบบสวนใหม่ไม่ได้ อันนี้ก็สวยใช้ได้ หัวนี้ใช้ได้ กลิ่นมันก็ใช้ได้นะ ถึงจะสู้กลิ่นที่เมืองไทยไม่ได้เนาะ เพราะดินสีศรีสะเกษน่ะ มันจะมีคุณลักษณะพิเศษ กลิ่นมันจะฉุนหอมดี แต่นี่ก็ใช้ได้ ดมดมแล้วก็โอเค พอกินได้